มันเป็นยุคที่ที่ต้องล้างโลก ถ้าคนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ คนเชื่อก็แล้วแต่ ทำไมบอกเป็นยุคล้างโลก มันเหมือนกับว่าใครที่มีบุพกรรมก็จะต้องมาสละชีวิตที่นั่นที่ที่เกิดเหตุนะ หลายๆคนบอกไม่เชื่อ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ตอนนี้มันมีโรคระบาดโรคที่ทำให้ระบบปอดอักเสบ เขาบอกว่าตอนนี้ยังหาสาเหตุเราหาวัคซีนไม่ได้และหายาไม่ได้ด้วยนะ วันนี้ผมนั่งคุยนั่งดู สองหมอพูดตรงกันนะ บอกว่า อย่าติดเลยแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันมันมันคือมันมาจากอะไรตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่ายังหาชื่อโรคก็ไม่ได้ เขาบอกว่ามันอักเสบขึ้นมา
อืม
มันอักเสบคือหายใจแบบคล้ายๆแน่นและเจ็บคอแล้วก็ เขาบอกว่ามันหลายสาเหตุ อ่านะฟังดูนะ คิดดูเด็กแค่แค่สาเหตุที่มาของของของโรคยังหากันไม่เจอแล้วอะตอนเนี้ย อันตรายนะแบบเนี้ยนะเราอยู่ในช่วงกลุ่มเสี่ยงอันตราย แล้วก็หน้ากากอะอย่าอย่าถอดออก ถ้าไม่จำเป็นอะไปที่ชุมชนอะพยายามอย่าถอดหน้ากากออกกัน นะ รู้เปล่าพยายามอย่าถอดหน้ากากทำไมอย่าถอดหน้ากากเพราะเราไม่รู้เนี่ยว่าคนที่อยู่รอบๆเราเนี่ยเขาบอกให้ระวังคนจีนไว้ระวังคนจีนไว้ให้มาก เพราะเรื่องมันเกิดจากคนจีนเขาว่ากันนะแต่เราไม่รู้จริงเท็จขนาดไหนนะอืม
อืม
นะ นะเอานะเข้ามากันได้เร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ จัดของขวัญเข้ามา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะ นะ ตั้งแต่หนึ่งชิ้นเป็นต้นไปนะ ก็เข้ามากันได้เร็วเข้าเจ้าทั้งหลายนะ เออ นะก็อย่างที่บอกว่าให้สวดมนต์ให้ภาวนากันเอาไว้ชีวิตเป็นของไม่แน่นอนแต่ความตุยเป็นของแน่นอนนะ นะเออนะ นะโมพุทธายะพาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินาชารีติชิมภารีจมหาเทระ
สุวรรณมามา
โภชนะมามาวัตถุวัฏามามาภราพลังมามาโภคะมา มามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมเอาหัวใจส้มจัดมา แล้วเดี๋ยวตั้งคำถามได้เลยนะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เข้ามาหัวใจส้มแล้วตั้งคำถามกันได้เลยคนละหนึ่งคำถามจัดมาหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อย